ครับ <coughs> สวัสดีครับวันนี้นะครับก็ จะพามาดูวิธีการตั้งมาร์กนะครับของเครื่องยนต์การเกษตรนะครับ ตัวนี้เป็น mitsubishi นะครับ ตัว nm 110 นะครับ หรือว่า mitsubishi 11 แรงนะครับตัวนี้ก็ จะมีเฟืองนะครับเฟือง อยู่ทั้งหมด4เฟืองนะครับ ก็ จะไม่ยากนะครับสำหรับเพื่อนๆในช่อง YouTube นะครับหรือว่าเพื่อนๆ เกษตรกรนะครับที่มีเครื่องรุ่นนี้อยู่นะครับ ก็ที่พอจะมีเครื่องมือนะครับที่พอจะถอดเองได้นะครับ ก็ส่วนใหญ่อาการเสียนะครับก็ รวมๆก็เหมือนกันทั่วๆไปนะครับ ลูกหลวมลูกปืนข้อเหวี่ยงหลวมอะไรประมาณนี้นะครับ หัวใจหลักๆนะครับของเครื่องยนต์ก็น่าจะอยู่ที่มาร์กนะครับวันนี้ก็จะพามาดูวิธีการตั้งมาร์กนะครับ เรามาดู2เฟืองนี้ก่อนนะครับคือ เฟืองเพลาราวลิ้นกับเฟืองข้อเหวี่ยงนะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นเฟือง เพลาข้อเหวี่ยงนะครับก็มีจุด หนึ่งนะครับ ก็จะมาเข้ากับเพลา ราวลิ้นนะครับ ก็จะมี2จุดนะครับ พอเราตั้ง2เฟืองนี้ได้แล้วนะครับเราก็ อาจจะ มาใส่เฟืองสะพานก่อนนะครับ จะมาใส่เฟืองไอ้ balancer ก่อนนะครับ balancer ก็คือเฟืองนี้นะครับ เพราะว่าเราจะใส่เฟือง balancer ที่หลังไม่ได้นะครับเพราะว่าจะติดลูกปืนนะครับ ก็ต้อง ใส่เฟืองเพลา balancer ก่อนนะครับ สำหรับเฟืองเพลา balancer ก็จะมี ลูกปืน เบอร์ตัวเล็กนะครับจะเป็น6205นะครับ ตัวใหญ่ก็จะเป็น6207นะครับเราก็ใช้ ของคูโบต้าก็ได้นะครับแต่เราต้องเอากิ๊บล็อกออกก่อนนะครับ เพราะว่าตัวใหญ่จะไม่มีกิ๊บล็อกให้นะครับ ตัวนี้ผมจะ ก็เป็นเบอร์6207นะครับพูดง่ายๆนะครับก็ใช้ของคูโบต้าได้นะครับ ก็มาดู mark นะครับ มาร์คของเพลา balancer กับเฟืองสะพานนะครับ เพลา balancer นะครับก็จะมี2จุดนะครับ สำหรับ เฟืองเพลาสะพานนะครับก็จะมีจุดเดียวนะครับสำหรับเฟือง เพลา balancer นะครับ กับเฟืองสะพานนะครับ เราก็มาดู เฟืองเพลา สะพานกับเพลาราวลิ้นนะครับ ก็จะตรงนี้นะครับ
มันเลยแหละ ไป ทุ่มเลย ไปยาวเลย
สำหรับเฟือง ราวลิ้นนะครับกับเพลา เฟืองเพลาสะพานนะครับ ก็ราวลิ้นก็จะมีจุดอยู่1จุดนะครับ เฟืองราวลิ้นนะครับ ก็จะ1จุดนะครับเฟือง balancer นะครับเฟืองสะพานนะครับพูดผิดนะครับ เฟืองสะพานก็จะ2จุดนะครับ ก็จะมีแหวนล็อกนะครับแล้วก็ มีแหวนตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีกิ๊บล็อกนะครับสำหรับ เฟืองเพลา สะพานนะครับ ก็จะสี่เฟืองนะครับ ก็จะมี ตัวนี้1จุดนะครับตรงนี้1จุด แล้วก็ตัวนี้1จุดนะครับสำหรับ เฟืองเพลา balancer นะครับกับเฟืองเพลาสะพานนะครับตัวนี้เฟืองเพลาสะพานกับ เฟืองเพลาราวลิ้นนะครับ ตรงนี้ก็เพลาราวลิ้นกับเพลาข้อเวียงนะครับ ตัวนี้ถอด ตุ้มกำมะนาออกนะครับเพื่อให้มองได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ไม่ยากนะครับสำหรับเครื่องมิตซูนะครับ11แรงม้านะครับตัวนี้นะครับก็จะคล้ายๆกันกับ เครื่องมิตซู85นะครับก็เฟืองก็จะมี เท่ากันนะครับเฟืองเพลา balancer ก็จะมีเพลาเดียวไม่เหมือน คูโบต้านะครับคูโบต้าพวก ET ก็จะมี2เพลานะครับ มีตุ้มอยู่2เพลานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ น่าจะมีแค่นี้นะครับก็ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนเกษตรกรนะครับหรือว่าเพื่อนนักเรียนนักศึกษาที่กำลัง ซ่อมอยู่นะครับก็ขอจบคลิปนะครับไปเพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ